นี่อะไร
เนื้อสามชั้นจะมาต้มไชเท้า จะหั่นขาดไหมเนี่ย
ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่อ
โอ้ยพอฮะเนื้อนี่ต้มแล้วมันหด พอดีคำ มันหดมันหด
โอ้ยลื่นจัง
มัน ติดเอ็นติดมันไงมันถึงได้ลื่น ต้มแล้วหดเหลือหน่อยนึง เอาใส่ แค่นี้พอเดี๋ยวมันจะหวานเกินก็จะเอาอีกนิดนึง น้ำตาลกรวดอีกก้อนนึงเล็กๆนะคะ ชุบเนี่ยปิดฝา ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ดับกลิ่นสาบ สองชั่วโมงครึ่ง เอ๊ะทำไมไม่มีน้ำหนัก เหมือนกับมันฝ่อ
เก่าหรือเปล่า
ๆถึงว่าสิเดี๋ยวหั่นดูก็รู้ ตอนจับดูมันก็หนักอยู่นะกลับมาถึงบ้านทำไมมันเบาอ่ะ มันจะหายน้ำหนักหายไปไวปานนั้นเลยเหรอ แต่อันนี้หนัก เมื่อเช้านี่จับดูจับเขย่าเขย่าดูว่ามันหนักอยู่นะ ว่าจะย่างกินก่อนค่อยไปต้องถามถามพวกเขาแต่แม่มากินแล้วล่ะเบื่อ อุ้ย เกือบ
ระวังมือ
เกือบเกือบบาดมือ เดือดไหม
เดือด
เพราะว่าแม่หลีเตาไงหลีเตาเพราะว่า
เดือดไม่มาก
ถ้าไม่หลีเดี๋ยวมันจะ น้ำมันจะแห้ง เทเลย ระวังกระเด็น
เธอเทแล้วเธอค่อยมาพูดเหรอเธอต้องพูดก่อนสิ
เอา อันนี้ตักทิ้งไปเลยกลิ่นมันออกแล้ว
ต้มอีกนานไหม
ประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงจะเปื่อยไหมเนาะ อันนี้ไม่ใช่มันมันนะ มันเป็นบางอันมันจะกรุบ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  อ่ะพอ แมงวันตอม ร้อน